ครับวันนี้มารีวิว Mazda Family นะฮะตัวนี้เป็น Mazda พันสาม นะครับห้าเกียร์นะฮะ ภาษีเต็มแอร์เย็นช่วงล่างดีเครื่องดีนะครับ ตัวรถบางๆฮะเดี๋ยว พาไปดูรอบคันกันก่อนนะครับ สีสันก็ตามอายุการใช้งานนะครับแต่แบบว่าบางๆนะฮะ อันนี้นี่ภาษีหมดปีหน้านะครับ ภาษีหมดปีหน้านะฮะไปดูรอบคันกันครับ ดูรอบคันกันก่อนนะฮะ สีบางๆนะครับก็มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานบ้างนะฮะ ดูแล้วสติกเกอร์ยังเดิมอยู่เลยนะครับ สติกเกอร์เดิมๆเลยนะฮะ ครับ ดูรอบคันนะฮะ คันนี้นี่ พันสามห้าเกียร์นะครับแอร์เย็นนะฮะ รถไม่มีผุนะครับ เปิดขายที่ สามหมื่น เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ภาษีเต็มนะฮะ วนดูรอบคันนะครับเอาให้ทั่วๆนะฮะ โอ้นะครับยางยังดีอยู่นะฮะช่วงล่างดีเลย ช่วงล่างนี่แน่นตึบเลยนะฮะ เครื่องดีเงียบกริบ พาไปดู ลอนกระบะก่อนครับลอนกระบะสวยมากนะฮะคันนี้ อันนี้ที่เห็นนี่ไม่ได้ผุนะครับ แต่ว่ามันเป็นสีร่อนนะฮะดูนะใกล้ๆนะมันเป็นสีร่อนนะครับ ลอนกระบะนะฮะสวยมากนะครับคันนี้ลอนกระบะสวยมาก ไม่มีรอยหักเลยนะครับลอนกระบะนะฮะ สวยนะครับ เนี่ยนะฮะ ดูนะครับสันไม่หักนะครับ นี่ไม่ได้ผุนะฮะสีมันร่อนออกนะครับไม่ได้ผุนะครับสองข้างเลยนะ ฮะไม่ได้ผุนะครับ ไปดูข้างในกันบ้างนะครับ ภายในนะฮะ เบาะมีขาดตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ภายในนะครับ มีพรมพร้อมนะครับ วิทยุมีมานะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ไล่ให้นะครับมันมามันก็ไม่ติดผมขี้เกียจไล่นะ <laughs> ก็เลย เอาตามไหนตามนั้นนะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะฮะ เกจวัดใช้ได้ครบนะครับอ่าเดี๋ยวออนให้ดูนะฮะเกจวัด นะฮะ เกจวัดใช้ได้ครบนะครับ ดูนะฮะ นะครับ วัดความเร็วใช้ได้นะฮะ แอร์เย็นนะครับ ไปดูห้องเครื่องครับ ดูห้องเครื่องนะฮะ ห้องเครื่องนะครับ คอมแอร์ใหม่เลยนะฮะ คันนี้นี่คอมแอร์เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยเงาเงาเลยนะฮะ ห้องเครื่องสวยนะครับรถไม่มีโดนเลยนะประตูนี่โยนขึ้นโยนปิดนี่คือแกร็บแกร็บเลยนะ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทอ่านี่เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วปิดให้ดูอ่าประตูนะฮะ นี่นะครับดูนะครับ นี่นะฮะ กึบเดียวอยู่ฮะ นี่ เสียงเพราะเลยนะครับสองข้างเลยนะ พาไปดูอีกข้างหนึ่ง <coughs> นี่นะนี่ประตูฝั่งคนนั่งนะครับ นี่นะ ไม่ต้องปิดแรงกรึบเดียวอยู่นะฮะ เล่มเล่มเอกสารเอกสารครบนะครับคันนี้นะฮะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะฮะ ต่อได้แต่อาจจะลดให้นิดเดียวนะฮะเพราะว่าสวยจริงนะคันนี้ บางบางบางนะฮะ บางบางนะครับ บางบางนะฮะ นะฮะรอบคันนะครับ เคาะโชว์ให้ดูเลย อ่า นะฮะ อ่าเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูก่อนครับ เครื่องติดง่ายมากแล้วก็เครื่องนิ่มมากนะฮะ สตาร์ทเครื่องนะครับ ติดแล้วนะฮะ นี่คือเครื่องติดแล้วนะครับเงียบกริบเลยนะฮะ เครื่องติดแล้วนะครับ เดินนิ่งเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะเปิดแอร์นะครับ จะได้ยินเสียงคอมแอร์ทำงานนะ อ่า นะครับ คอมแอร์ทำงานแล้วนะฮะ ลมออกนะครับแอร์เย็นนะฮะ แอร์เย็นนะครับ นี่ติดแอร์นะฮะ รีวิวกันแบบชัดๆยาวๆกันไปเลยนะเครื่องเดินนิ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็รถอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ คันนี้ภาษีเต็มเครื่องดีช่วงล่างดีนะฮะ ภาษีเต็มเครื่องดีช่วงล่างดี อ่าแอร์เย็นนะครับ เล่มเอกสารครบนะฮะขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ต่อเยอะต่อหนักผ่านก่อนเลยนะครับคันนี้นี่สวยจริงนะฮะ อย่างที่เคยขายมา ผมว่าคันนี้ก็หนึ่งในใต้ล่าเหมือนกัน <laughs> ภาษีไม่ขาดนะครับท่านใดสนใจนะฮะรถอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะหรือว่าโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด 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 หก แปด แปด รถที่ รถอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครที่หาใช้นี่ผมว่าได้ไปคุ้มมากนะฮะคุ้มมากเน้นเลยว่าคุ้มมากเพราะว่ารถครบหมดเลยนะครับแอร์เย็นภาษีเต็ม นะฮะเล่มเอกสารครบรถอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ เน้นอีกทีหนึ่งนะครับสนใจโทรมาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด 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 หก แปด แปด ขอบคุณครับ